อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาดักหนูกันอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากที่ยุ่งมาหลายวันนะครับทำคอกแพะนะครับขยายคอกแพะ เพิ่งจะเสร็จนะครับผมเสร็จเมื่อวานตอนเย็นนี่เอง เสร็จแล้วมันมีเวลาก่อนที่จะมืดประมาณสักชั่วโมง นะครับ ไม่แน่ใจจะถึงชั่วโมงหรือเปล่า ก็เลยเอา ด้วงมาดักหนูเอาไว้ในแปลงนี้นะครับผม เอามา10กว่าคันแต่ดักไม่หมดนะครับไม่แน่ใจว่าดักไว้กี่คันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้เราไปดูหนูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงกับดักที่เราดักเอาไว้แล้วนะครับเมื่อวานก็มาเยอะนะครับมา10กว่าๆนะครับแต่ดักไม่หมดนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเราดักไปกี่คันนะครับผม ก็ดักคันนี้นะครับ ตรงไปยันต้นไม้ นันยันแนวต้นไม้นะครับผม เมื่อวานมันเวลามันน้อยนะครับ ไม่รู้วันนี้จะมีผลงานมาให้ท่านพี่น้องได้ รับชมกันหรือเปล่านะครับผม อ้าวได้ครับผม นี่ สายสวยเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับผม ไหนเอ่ย เจอแล้วครับ นี่ครับ มาร์คอยู่นี่ ตัวนี้จะเอ้ยคันนี้จะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ชมกันต่อครับ สองแล้วครับสองเราได้มาหนึ่ง ที่สาม คันนี้จะติดเปล่าเอ่ย ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ สามเราได้สองครับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ น่าจะดักได้เยอะกว่านี้ เมื่อวานเวลาน้อยนะครับ รีบดัก เพราะว่ามันจะเย็นจะมืด นะครับผม คันนี้คันที่สี่ คันที่สี่ไม่ติดครับ ไปดูคันต่อไปครับ คันเดียวเลยครับคันนาเดียวเลย ดักไว้แนวเดียวครับผม ไม่ค่อยมีเวลา นะครับช่วงนี้ เผอิญเมื่อวานเสร็จจากงาน ก็เลย เอาซะหน่อยนะครับ หลังจากที่ หยุดไปนานนะครับผม คันนี้เหมือนจะมีสองคัน หากับดักไม่เจอ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ครับ นี่ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ เหมือนว่าจะดักไปแค่นี้หรือเปล่าจำไม่ได้ เป็นคนขี้ลืมครับจำไม่ค่อยได้จำอะไร กลับถึงได้หายเรื่อย คันนี้ล่ะ โอเคครับ นี่ ตัวงามเชียว ถ้าหากว่ามีตัวแล้วก็ ไม่ค่อยพลาดครับผม รับรองได้ครับ บวกกับน้ำหอมนะครับเคยบอกเอาไว้ ในสูตร การใช้น้ำหอม นะครับใช้น้ำหอมสูตรไหนผสมอะไรนะครับ เข้าไปติดตามในคลิปเก่าๆของผมได้ครับผม เหมือนจะหมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปสรุปยอดกันดีกว่า วันนี้เราได้4ตัวนะครับกับดัก6 คันนะครับผม ไม่ติด2ติด4ถือว่าหมานนะครับผม วันนี้ถือว่าโอเคครับหมานอยู่ หลังจากที่ ล้างมือไปซะ นานเลยทีเดียวนะครับผม นี่ครับ ผลงานเช้านี้ นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากมีโอกาสได้จะไปดัก อีกแปลงหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนข้าวเล็กๆไปดักเอาไว้ก็ได้ตัวอยู่ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มออกแล้วนะครับ ขาดอยู่เพียงเวลานะครับ เวลาน้อยนะครับทำงานหลายอย่าง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ